บทที่หกสิบหก หนึ่งทศวรรษฉันจะรักนาย ช่วงนี้สบายดีไหม ของขวัญวันเกิดของนายฉันช่วยดูแลให้อยู่นะ หมาพันธุ์อากิตะ ปีก่อนนู้นนายดูหนังเรื่องอากิโกะจนร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวร อ้อนฉันอยู่ตั้งครึ่งเดือนให้ซื้อลูกหมาให้ รอนายผ่าตัดเสร็จแล้วกลับบ้านมาก็จะได้เล่นกับหมาแล้วนะ ตูส ตูส จางหวิจางจิงเหวิน ตูส จางจิงเหวิน มีอะไรเหรอ นายรู้รึยัง เจียงเซี่ย เด็กของหลี่เจ้อคุ่นเสียแล้วนะครับ ฉันไปถามมาแล้ว พอผ่าตัดเสร็จไม่ถึงครึ่งเดือนร่างกายก็เกิดปฏิกิริยาต่อต้านอวัยวะใหม่รุนแรงได้ผลกระทบเคียง จี วี เอช เอช อาร์ รุนแรง เลยเสียชีวิตในห้องผ่าตัด ตอนนั้นหลี่เจ้อคุ่นก็คลั่งไปเลยเกือบจะฆ่าหมอให้ตายแล้ว ใครก็รั้งไม่ไหวไม่อยู่ จนนายกเทศมนตรีหลี่ก็มาเอง ฟุบ คนดีคนดีคนหนึ่ง ก็ผ่าตัดก็ไม่มีปัญหาอะไร ตึกตึก อยู่อยู่จะเป็นอะไรไปเลย ตอนนี้เหรอครับ ประธานเจียงครับ ผมโทรถามให้แล้ว ไฟลท์ที่เร็วที่สุดวันนี้เป็นไฟลท์บินสองทุ่มครึ่งเลยครับ ผมให้คนจองไว้ให้ท่านก่อนดีไหม อืม หิมะตกอีกแล้ว ปีนี้ทำไมที่ปักกิ่งถึงได้หิมะตกบ่อยขนาดนี้นะ อุติ อุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าอีกสองวันเมืองต่างๆทางภาคเหนือจะมีหิมะตกหนักครับ เมืองต่างๆ เช่น ปักกิ่ง เทียนจิน และหิมะตกหนักให้เตรียมตัวระมัดระวังด้วยนะครับ กึก ท่านประธานเจียงครับ เคว้งคว้าง อ้ายจื่ออวี้ อ้ายจื่ออวี้ รับสายทีสิ จะดูถูกจะเหน็บแนมฉันยังไงก็ได้ทั้งนั้น ขอเพียงแค่ฉันได้รู้จื้อฉู่สบายดีไหม หมายเลขท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ Sorry the อะไรวะ the number you อะไรวะ in power of โทรศัพท์ปิดเครื่องเหรอ สตาร์ทรถ ครับ ท่านประธานเจียงจะไปไหนที่ไหนครับ หางโจว แต่ท่านครับ เมื่อสักครู่อุตุวิทยาอากาศเตือนภัยพายุหิมะกำลังเข้าสู่ภาวะรุนแรงนะครับ งั้นไปที่อื่น จบตอนที่หกไป จับไป ที่นายที่ฉันให้นายไปหาเจอหรือยัง ตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสอะไรเลยครับ งั้นก็รอตรงนี้ต่อไป อ้าวชิบหายละเน็ตเจริญละ ปังปังปังเอาใหม่ก็ได้ท่านประธานเจียงครับ ท่านเฝ้าอยู่ที่นี่มาสามวันแล้วนะครับ ผมว่าคงไม่มีใครอยู่แล้ว ที่ฉัน ให้นายไปหาเจอหรือยัง ตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสเลยครับ งั้นรอตรงนี้ต่อไป เฮง อ้ายจือวี่ อ้ายจือ จือวี่ จื้อชูล่ะ จื้อชูอยู่ที่ไหน เขาอยู่โรงพยาบาลไหนฮะ ว่ามา ว่าไงตอบสิ นายกลับมาแบบนี้ แล้วใครจะดูแลเขา ตอบสิวะ จื้อชูเขาจากไปแล้ว ในความทรงจำของฉัน เขาค่อยๆ ค่อยๆจากไป ไม่จริง แกหลอกฉัน ผลัก ฉันจะไม่โผล่หน้ามาให้พวกนายเห็นอีกเลยก็ได้ นายรีบบอกมาสิ หลอกตัวเองมันสนุกมากหรือไง จื้อฉูจากไปแล้ว จากไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้ว แกรู้ไหมล่ะ ช่วงสุดท้ายจื้อฉูมา อะไรวะ กวางโจว เขาพกมาแค่เสื้อกับบัตรเงินสดหนึ่งใบ ใบหนึ่งมีอยู่เงินห้าแสน เขาอยู่กับ นายมาสิบปีกว่าทั้งป่วยทั้งกายทั้งใจ สุดท้ายเงินเก็บที่เหลืออยู่ก็ยังไม่พอซื้อสุสานดีๆสักหลังเลย ประธานเจียง นายตอบฉันมาสิว่าเงินที่นายใช้ปรนเปรอกับเด็กของนายมันเกินห้าแสนหรือเปล่า แขก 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 ท่านครับ ท่านประธานเจียง จบตอนที่หกเจ็ดละ รีบอ่านไว้หน่อยจ้ะ เฝ้าแล้วเฝ้าอีก ท่านอย่าเสียใจไปเลยนะครับ จองตั๋วเครื่องบินฉันจะกลับปักกิ่ง เออเจริญละเม็ด มาต่อ ท่านอย่าเสียใจไปเลยนะครับ จองตั๋วเครื่องบินฉันจะกลับแล้ว ที่ปักกิ่งแล้ว เมื่อกี้ฉันฝันถึงจื้อฉูด้วยเขาบอกว่าคิดถึงฉันมากๆ ฉันต้องกลับไปหาเขาท่านประธานเจียง เสียใจด้วยนะครับท่าน จื้อฉูจะตาย ได้ยังไงเขาจะไม่ต้องการฉันได้ยังไง ต่อให้ทุกคนทิ้งฉันไปหมดแต่จื้อฉูไม่มีวันทิ้งฉัน มันก็จริงอ่ะ ต่อ ฮือ ข้อความสุดท้ายจือฉูบอกว่าขอให้นายใช้ชีวิตดีๆต่อ ดีๆ ต่อดีๆ เขาไม่อยากนะเจอหน้านายอีกถึงตายไปก็ไม่อยากเห็นหน้านาย เฮ่อจือฉูยังไม่ตายสักหน่อย แกก จือฉูนายกลับมาหรือยัง ฉันคิดถึงนายจริงๆ กึก จือฉู ฉันรอนายกลับมานะ จบบริบูรณ์ แต่มันมีตอนเสริมอะ โทษที ครั้งแรกที่เจียงเฮ่อสวี ฉันอยู่ที่ปีสาม เขาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยดูเรื่องการลงทุนโปรเจกต์ใหม่อยู่กับพวกสภานักเรียนและคณะกรรมการอาจารย์ เขาเป็นผู้ชายที่ดูดีเพอร์เฟกต์ที่สุดที่ฉันเคยพบมาเจอมา ท่านประธานเจียงเชิญทางนี้ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาว่าไปเอาความกล้ามาจากไหนฉันคว้ารถของเขาเอาไว้ ก๊อก ก๊อก คุณคือ ผมคือ คือ นักเรียนชั้นปีสามชื่อเจ้อเฟิ่นจู ขอเบอร์ติดต่อไว้ได้ไหมครับ หนาวจนหน้าแดงหมดแล้วขึ้นรถมาเถอะเดี๋ยวฉันไปส่งนะ ตอนนี้นายอยู่ปีสามเหรอ อ่าใช่ครับ สนใจมาฝึกงานที่บริษัทฉันไหม สนใจครับ จะพูดว่าฉันได้ทุกอย่างที่ต้องการก็ได้ ฉันคิดว่าฉันได้พบกับเขาแล้ว พอฝึกงานเสร็จฉันกินข้าวเป็นเพื่อนเขา ตอนเขาเมาก็เคยดูแล รวมไปถึงเรื่องบนเตียงก็ด้วย ฉันคิดว่าฉันคือรักเดียวเจียงเฮ่อสวี จนกระทั่งวันวาเลนไทน์แรก เจียงเฮ่อสวีจัดดอกไม้เองให้ฉันห้องพัก ให้ผ้าพันคอที่ฉันถักเองกับมือเขาต้องประทับใจมากแน่ๆ กูไม่มีคำพูดอะ เฮ่อจือฉู เฮ่อจือฉูคือใคร แน่นอนในคืนนั้นฉันโวยวายและทะเลาะกันยกใหญ่ คุณมีคนอื่นได้ยังไง เพี้ย นายคิดว่าตัวเองเป็นใคร ฉันไม่เคยชอบนาย นายมาอ่อยฉันเอง เราต่างได้สิ่งที่ต้องการ ถ้านายไม่พอใจก็ไสหัวไปซะ แต่ฉันไม่ยอมและเริ่มไปสืบเรื่องของเฮ่อจือฉู ฉันเคยไปถามผู้ช่วยฟง เรื่องของคุณเฮ่อไม่ใช่เรื่องที่นายควรรู้ ถ้าไม่ได้อยากขายขายหน้าละก็รีบไปหาคนดีดีซักเถอะครับ แล้วก็ได้รับสายจาก จางจิงเหวิน เข้าใจชัดแล้วนะ อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเฮ่อจู้ชู แต่ว่าผมกับเจียงเฮ่อสวีเราคบกัน เจ้าโง่เอ๊ย นายกับเจียงเฮ่อสวีน่ะเหรอคบกัน เด็กน้อยเอ๊ย อย่าพูดเอาฮาไปหน่อยเลย เฮ่อจู้ชูกับเจียงสวีคบกันมานานถึง สิบปีแล้ว อย่างนายจะไปเป็นอะไรได้ ตลกใช่ไหม ฉันคิดว่าฉันคือคนรักคนเดียวของเจียงเฮ่อสวี สุดท้ายกลับมากลายเป็นเมียน้อยของเขา แล้วที่ตลกไปกว่านั้นฉันก็เป็นได้แค่ เป็นก็เป็นไปตามคาดฉันตัดใจจากเขาไม่ได้ ฉันก็ค่อยๆจมไปแบบแบบนั้น ไปเข้าสังคมกับเขา กินเหล้าเป็นเพื่อนเขา เป็นที่ระบายอารมณ์ให้เขา ให้เขาทำอะไรต่างๆนานา ให้เขาทุกอย่าง สุดท้ายโดนลงไม้ลงมือ จนทนลำบากเพื่อเขา ทำทุกอย่างเพื่อเขา ไม่คิดว่าสิ่งที่ได้กลับมาจะเป็นคำว่าเลิกกัน ฉันคบ กับเจียงเฮ่อสวีมาสี่ปี สุดท้ายไม่ได้อะไรสักอย่าง แถมยังสูญเสียอะไรไปตั้งมากมาย เสียเกียรติ เสียหมาที่รักไป เสียความเป็นตัวเอง แล้วฉันเหลืออะไรคงไม่เหลือแค่ชีวิต เหลือแค่ชีวิต ชีวิตที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะดับสูญไป ละครน้ำเน่าและหนึ่งน้ำตา มา ฝั่งนางเอกอะ ผ่านปีใหม่ไปดอกไม้ก็บานแล้วนะ คุณรอหน่อยได้ไหม คุณบอกจะมาดูวิวนี่ บอกจะหลับไปก็หลับเฉยๆเลยเหรอ ว่าไงนะ เลิกเรียนแล้วพวกเรา กลับบ้านกันด้วยนะ โอ้ คนอ่านร้องไห้ ติ๊งต่องแกก เสี่ยวอวี่มาแล้วเหรอ พี่ครับวันนี้ผมไปลา พี่ผมมาลาพี่ครับ นี่นายไม่เคยทำให้คนอื่นเขาสบายใจได้จริงๆทำเพื่อเขาอีกสินะ ผมจะดูแลตัวเองให้ดีครับ กลับมาหาฉันกับพ่อและหลานชายหลานสาวบ่อยๆนะ อยู่ที่นั่นก็ดูแลตัวเองดีๆ ถ้ามีคนที่เหมาะสมก็ลองคบดูไม่เสียหายอะไร ผมคิดว่าชาตินี้คงไม่รักใครไม่ได้อีกแล้ว เศร้าอะ อ่ะ อันนี้จบแบบจบจริงๆอะ